แต่ว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดมันจะโคตรวิปโยค คนจำนวนมาก ทุกแวดวงที่เคยฟังนายกทักษิณเรื่องกลับบ้านและก็ไม่มีใครเชื่อก่อนหน้านี้พูดกลับบ้านทีไรคนก็หัวเราะใส่ออกกลับบ้านอีกแล้วอย่างไรก็ไม่กลับแต่ว่าครั้งนี้คนเชื่อว่าจะกลับ
เรียกได้ว่าออกมาจัดหนักแบบต่อเนื่องกันเลยทีเดียวสำหรับความเคลื่อนไหวของนายจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนก่อนหน้านี้เพิ่งจะออกมาท้าทักษิณชินวัตรให้รีบกลับมาไทยก่อนการเลือกตั้งล่าสุดนายจตุพรประกาศกร้าวชัดเจนแตกหัก 100% กับทักษิณโดยนายจตุพร Facebook Live ประเทศไทยต้องมาก่อนตอนวิปโยคโดยระบุว่าทักษิณเพื่อไทยตกที่นั่งหลังพิงฝาเหตุรับปากส่งเดชทำดีลลับทั้งสสุรเกียรติประวิตรหลีกหนีคำถามจับมือพลังประชารัฐดันชื่อนายกป้อมหวังกลับบ้านครอบงำองค์กรอิสระแต่อนาคตสถานการณ์วิปโยครออยู่นายจตุพรกล่าวว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศขณะนี้จะใหญ่กว่าความวิปโยคทางการเมืองที่ผ่านมาอย่างมากมาย
ผมจะเริ่มอย่างนี้ว่า หัวข้อวิปโยค เราเคยใช้ เหตุการณ์ 14 ตุลา
อันนี้จะใช้กันต่อเนื่องเลย
นะครับว่าเป็นวันมหาวิปโยค
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดเนี่ย มันจะโคตรวิปโยค
อืม
โอ้
หรือว่าวิปโยคโคตรโคตร กลยุทธ์เนี่ยนะครับที่มันจะเกิดเรื่อง ก่อนหน้าเนี่ยนะครับจอมพลประภาสจารุเสถียรก็กลับมาประเทศไทย อ้างว่ามารักษาตา จอมพลถนอม ใช้วิธีการบวชเณรจากสิงคโปร์ นะครับแล้วก็ มาจำวัดอยู่ที่วัดบวรนิเวศคณะบรรจบเบญจมา ซึ่งผมก็เห็น ในวัยเด็ก ชนวนการกลับประเทศของจอมพลถนอมเนี่ย นำไปสู่การชุมนุม ที่ธรรมศาสตร์ จนเกิดเหตุการณ์ 6 ตุลา นะครับความตายในวันนั้นเนี่ย 43 ชีวิต
ค่ะ
ถูกจับเป็นจำนวนมากที่เหลือก็เข้าป่าไปจับอาวุธร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์ สองเหตุการณ์เนี่ยนะครับมัน ทั้ง 14 ตุลาคม 16 6 ตุลาคม 19 เนี่ย
อืม
ปรากฏการณ์เหมือนกับเรื่อง สีเสื้อในเวลาต่อมา 14 ตุลาคม 16 เนี่ยจะเรียกว่านกสีเหลือง
อืม
อืม
6 ตุลาคม 19 พิราบแดง
อื
อืม
เห็นไหม
ม
การเมืองนี่มันก็เป็นประวัติศาสตร์ต่อกันมา แต่ว่าสิ่งที่มันสำคัญที่สุดก็คือว่าชนวน มาจากการกลับของจอมพลถนอม ดังนั้นเนี่ยนะครับ การกลับมาเนี่ยมันถูกใช้เป็นชนวน เอาละครับ พฤติกรรมพฤติการของ กรณีนายกทักษิณกลับบ้าน ประวัติศาสตร์ทางการเมืองอาจจะแตกต่างกัน ถูกยึดทรัพย์นี่ลักษณะคล้ายคลึงกัน แต่ว่าที่แตกต่างคือการต้องคดีทางอาญา ที่มีคำพิพากษาถึงที่สุดเนี่ยขนาดนั้นจอมพลประภาสจอมพลถนอมพันเอกณรงค์เนี่ยไม่มี
อืม
นายกทักษิณเนี่ยมี12 ปี เป็นคดีถึงที่สุดแล้ว และก็มีคดีที่ยังเหลืออยู่อีกจำนวนหลายคดี ความจริงสองเรื่องนี้ประวัติศาสตร์ ความเป็นมาอาจจะคนละเรื่องราว
อืม
แต่ว่าชนวนที่มันกำลังจะเกิด มันกำลังจะถูกสร้างให้เป็นเรื่องเดียวกัน
คนละเวลาแต่เดินรอยเดียวกัน
คนละเวลา เดินรอยเดียวกัน
อืม
สตอรี่อาจจะแตกต่างกัน
อืม
แต่ว่า ปลายทาง
อืม
กำลังจะเหมือนกันเป็นการย้อนรอยประวัติศาสตร์ คนจำนวนมาก ทุกแวดวง ที่เคยฟังนายกทักษิณเรื่องกลับบ้าน และก็ไม่มีใครเชื่อ
อืม
ก่อนหน้านี้พูดกลับบ้านทีไรคนก็หัวเราะใส่ออกกลับบ้านอีกแล้ว อย่างไรก็ไม่กลับ แต่ว่าครั้งนี้คนเชื่อว่าจะกลับ
อืม
และเชื่อถึงขนาดว่าก่อนการเลือกตั้ง 2-3 วัน
อืม
ก็จะกลับมา
อืม
เพื่อให้มีผลต่อคำว่าแลนด์สไลด์ ซึ่งก็เป็นการคิดในทางการตลาดที่คุ้มค่า
อืม
แต่ว่าผลลัพธ์ มันอาจจะเป็นคนละเรื่องกัน
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store